ยังให้ได้มาความถูกต้องยุติธรรม ความจริงใจจากชูวิทย์ต้นตระกูลไทย ขอรับชักจะฟ้าฟังให้
หน่อย
ได้ทำงานให้พี่น้องประชาชนในทุกเรื่องที่พี่น้องประชาชนให้ร้องเรียน พี่น้องที่เคารพครับ เรื่องด้วยความเคารพว่า ผมวัชระเพชรทอง กล้าพูดกล้าชนกล้าทำ และ ได้ร่วมกับคุณชูวิทย์ ในการติดตามคดีตู้ห่าวหรือนี้ ในวันนี้ ได้พบกับคุณชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ และขอขอบคุณคุณชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์นะครับที่ด้วยความเคารพว่า ผมวัชระเพชรทอง กล้าพูดกล้าชนกล้าทำ และ ได้ร่วมกับคุณชูวิทย์ ในการติดตามคดีตู้ห่าวหรือนี้ ในวันนี้ ได้พบกับคุณชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ และขอขอบคุณคุณชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์นะครับที่
นี่ พรรค รวมไทยรักษาชาติ รวมไทยสร้างชาติ พรรคนี้ผม จำไม่ค่อยได้เหตุผลเพราะว่าผมไปถามที่เยาวราชแล้ว เขาเดินหนีผม ก็เดินหนีผมก็ไม่จำเป็นต้องไปถามเซลซีตามตื้ออีก เรียนให้ทราบอย่างนี้ ที่พรรคเพื่อไทยไปร้อง ไปฟ้อง คือมันเป็นผลประโยชน์ของประชาชนผมจำเป็น เหตุการณ์ที่ดินแดงนั้นต้องเข้าใจว่าเขตดินแดงเป็นเขตพื้นที่บ้านผม ผมลงคะแนนที่นั่น การที่ผมไปผมก็ไปดีเพราะว่าผมไปเพียงแต่คนสองคน ถ้าคุณอนุทินได้เชิญผม ได้เข้าไปพูดจาบนเวทีแต่คุณอนุทินเอาลูกน้องมาขับไล่ผมก็มีพยานตำรวจที่สน.ดินแดงก็เป็นพยาน ผมไปเวทีอื่นผมไม่เห็นมีเวทีไหนเขาไล่ผมนี่ครับ พรรคเพื่อไทยพรรคประชาธิปัตย์ พรรคชาติไทยพัฒนาพรรคก้าวไกลผมไม่เห็นมีใครไล่ผมสักคนหนึ่ง ดังนั้นก็คงมีความหมายว่า ทำไมพรรคภูมิใจไทยถึงต้องขับไล่ผม เพราะผมเป็นแค่ประชาชนจริงๆเนี่ย อธิบายให้ผม ว่ากัญชาดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ที่มันเสรีที่ขายกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะ เด็กเยาวชนติดกันยังไง ก็ชี้แจงให้ผม แต่เปล่าหรอกครับ เอาชิโกเอาพวกเด็กในชุมชนมาขับไล่ผม อันนี้ผมก็เลยต้องบอกให้ สังคมให้ สาธารณชนได้ฟังความจริงจากผม ส่วนประเด็นที่ คุณสนธิ คุณปานเทพก็มาพร้อมกันพอดี ความหมายมันก็คือลุมกันถล่มผม ต้องเข้าใจว่ามองคุณปานเทพก็เข้าใจแล้วว่า แค่ถนัดเชี่ยวชาญเป็นอาจารย์เรื่องกัญชา ส่วน คุณสนธิ ก็ตั้งแต่ท่านแกออกจากคุกแกก็ไม่เคยไปไหนแต่แกก็ยังอุตส่าห์ไปในงานนี้พร้อมกันก็คือพูดง่ายๆว่าวางแผนลุมถล่มผมแต่ผมไม่ว่าหรอกครับ ไม่ว่าเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะผมของแท้ครับ คุณสนธิกับคุณปานเทพไม่รู้ว่าเคยไปสวนผมหรือเปล่า ที่สุขุมวิทคงไม่เคยไป เพราะคงมุ่งยุ่งเกี่ยวกับกัญชา ผมจะเรียนให้ทราบอย่างนี้ ที่ดินผมเนี่ยไม่ได้ขโมยใครมานะครับ ผมซื้อมา ดังนั้นถ้าฝรั่งเขาเรียกว่า วิวคือความเจตนารมณ์ เจตนารมณ์มันก็ต้องเป็นของผม ผมเปิด ที่ดินแปลงนี้ปลูกต้นไม้อย่างดี และผมก็ให้ประชาชนชุมชนมาใช้ ชุมชนสุขุมวิทจะปกป้องผมครับเพราะอะไรครับเพราะผมทำให้ด้วยเจตนารมณ์ที่ดี ผมเปิดเป็นสวนดีกว่าที่จะปิดแล้วเอาสังกะสีกั้นไม่ให้เข้าไม่ให้ใกล้ไม่ให้ เข้ามาผมทำอย่างดีผมเปิดปิดเป็นเวลา ผมมีเสียภาษีเขา ผมถามพรรคประชาธิปัตย์ เขาก็บอกว่าเขาไม่เห็นด้วยกับนโยบายกัญชาเสรี
ครับ
ทีนี้มันมีบางพรรค ที่เป็นคนออกนโยบายแท้ๆและลูกพรรคเองก็ไม่เอาหมายความว่าลูกพรรคตัวเองไปหาเสียงก็ไม่เอากัญชาเสรีแต่หัวหน้าพรรคเขาบอกว่าเอา ยังยืนยันอยู่ว่าจะใช้กัญชาเสรีผมอยากจะถามคุณวัชระอย่างนี้
ครับ
วัชระมีความเห็นยังไงครับกับเรื่องกัญชาเสรี คือไม่ใช่กัญชาทางการแพทย์นะ
ครับ
ที่มีขายกันทั่วไปนะผมอยากจะถามแค่ ความเห็นคุณ
ครับ ผมเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์พุทธทาสภิกขุครับ และเคยได้รางวัลสามเณรดีเด่น ผมจึงไม่เห็นด้วยกับนโยบายกัญชาเสรีครับ และผมก็ทำตามมติพรรคประชาธิปัตย์ครับ มติพรรคประชาธิปัตย์ไม่สนับสนุนกัญชาเสรีครับ
โอ้ ผมฟังอย่างนี้ผมก็สบายใจอย่างนี้ผมช่วยคุณได้
ครับ ครับครับพี่ขอบพระคุณครับ
นะ ผมช่วยคุณ
ครับ
นะเพราะว่าคุณวัชระเนี่ยมีจุดยืนตรงกับผม
ครับ
เป็นกัญชาอย่างที่เสรีทุกวันนี้ ก็จะมีปัญหากับชุมชนกับครอบครัวกับสังคมผมคิดว่าคุณวัชระจะเป็นผู้แทนให้กับสังคมให้กับชุมชนผมก็คิดว่า
ครับ
มันไม่มีทางที่คุณวัชระจะไปสนับสนุน ผมเดี๋ยวผมพอดีผ่านมาผมก็พูดทุกครั้ง ว่าพรรคภูมิใจไทยคือตัวการ เป็นตัวการเลยครับ และที่สำคัญคือ คุณอนุทินก็ยอมรับ คุณอนุทินยอมรับอยู่เลยนี่ครับว่าแกยังยืนยันใช้นโยบายกัญชาเสรี และวันนี้ผมไม่ได้ต่อสู้อยู่คนเดียว คุณวัชระ พรรคประชาธิปัตย์ก็ไม่ใช่พรรคเดียว เพราะผมเดินทางไปถามทุกพรรคและนอกจากพรรคการเมืองแล้วผมยังมีเครือข่ายทางการแพทย์ มีนายแพทย์เซ็นให้เป็นร้อยคนศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์ ผมไม่เห็นมีใคร ไปฟ้องเครือข่ายทางการแพทย์บ้างเหรอครับสมาคมจิตแพทย์ประเทศไทยอย่างเงี้ย นะ แต่ มาฟ้องผมก็เพราะอะไร ก็เพราะผมเป็นตัวตึงผมเป็นตัวที่ผมจะต้องเข้าไปแทรกซึมไปถึงทุกชุมชนและไปพูดความจริงให้เขาทราบ กลับกันนะเดี๋ยวนี้กลายเป็นคนสีเทาต้องไปสู้กับคนดี ส่วนคนดีมาเล่นงานคนสีเทา
มีความเป็นไปได้ไหมที่สมัยหน้าพรรคภูมิใจไทยจะมาอยู่ฝั่งฟาก เสียงข้างมากที่แบบบางคนก็บอกว่าอาจจะแลนด์สไลด์อาจจะอะไรเงี้ยจะจับมือกันได้ไหมครับภูมิใจไทยกับเพื่อไทย
คือต้องเข้าใจก่อนว่า พรรคเพื่อไทย แกก็คงจะดูคะแนน การทำงานเพื่อบ้านเมืองเนี่ยผมไม่ว่าหรอกครับ แต่ถ้า เอาพรรคภูมิใจไทยไป กระทรวงคมนาคมก็ต้องไปเสียให้พรรคภูมิใจไทย เพราะอะไรครับเพราะพรรคภูมิใจไทยวางแผนถึงขนาดฝั่งอันดามัน เอาทั้งภูเก็ตจะเอาพังงาจะเอากระบี่ ส่วนต่างๆเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่า พี่น้องทางภาคใต้เนี่ยต้องพิจารณาให้ดีแล้วล่ะครับ ว่าพรรคประชาธิปัตย์เป็นตัวเลือก ที่สำคัญ ซึ่งคนภาคใต้จะทิ้งไม่ได้หรอกครับ ยังไง ขายไม่ขาดตัดไม่ขาดพรรคประชาธิปัตย์ ผมก็ยินดีฮะ ถ้าเกิดพรรคประชาธิปัตย์ในภาคใต้ ส่วนในกรุงเทพก็ไม่เป็นไรอันนี้คนกรุงเทพก็ต้องแล้วแต่
ครับ
จะบอกว่าผมเชียร์ผมบอกว่าไม่ใช่ เพราะพรรคประชาธิปัตย์นั้นอยู่คู่กับสังคมอยู่คู่กับพรรคการเมืองและก็มีตัวตนในบางสิ่งบางอย่างก็อาจจะพลาด
ครับ
คือการเมืองไม่มีใครไม่พลาดหรอกครับไปถามทุกพรรคเลยครับทุกพรรคพลาดหมดครับ
อย่างความเคลื่อนไหววันนี้ฮะคุณทักษิณทวิตข้อความว่าจะกลับบ้านกรกฎาคมเนี่ยคุณชูวิทย์มองว่าเป็นผลดีหรือว่าเป็นผลยังไงกับพรรคเพื่อไทย
ผมเรียนเองตรงผมไม่หลบครับผมยืนยันว่าผมไม่ไป ผมยืนยันว่าผมไม่ไป คุณปานเทพเป็นเด็ก เอาสนธิไหมล่ะ เอาสนธิมาดีเบตกับผมไหมล่ะ รุ่นพี่รุ่นน้องกันไม่ใช่เหรอ ในคุกผมก็ดูแลอยู่ วันนี้คงลืมผมแล้วสิ ก็เพราะผลประโยชน์กัญชาเนี่ย มันถึงเรื่องเป็นอย่างนี้ ผมไม่มีอะไรขัดใจ แต่การที่เป็น เอาเรื่องส่วนตัวกับผมเอาเรื่องของสังคม มันต่างกันครับ ผมไม่เคยไปพูดเรื่องส่วนตัวใคร เรื่องกัญชาผมก็พูดแต่ประเด็นของเยาวชน คุณปานเทพจะบอกว่ากัญชาดียังไงเป็นอาจารย์ก็ดูตาแกก็รู้ แกคงเล่นอยู่ทุกวันนั่นแหละ <laughs> ดูตาแกก็รู้แล้ววันนี้แกข้ามจากกัญชามาเรื่องที่ผมเรื่องอะไร แล้วบอกว่าผมเป็นขโมย ขอโทษทีนะ ผมว่านั่นมันเขากระโดงหรือเปล่า
อืม
<laughs> มันไม่ใช่ที่สุขุมวิทมึง
ครับ
ใจกลางสุขุมวิทผมจะไปขโมยของใครคุกตารางผมก็ติดมา
ครับ
ทีนี้ ถ้าสังคมแบ่งแยกได้ว่าวันนี้เนี่ยผมขี่จักรยานต่อต้านรณรงค์ผมทำไปทำไมครับ ผมมาหาคุณวัชระ ผมมาหาคุณวัชระทำไมล่ะครับ คุณวัชระไม่ได้ให้สตุ้งสตางค์ผมหรือว่าไม่ได้เลี้ยงข้าวผมกาแฟมื้อก็ไม่ได้เลี้ยงผม แต่ผม มีความจริงใจผมเห็นคุณวัชระ เป็นคนจนผู้ยิ่งใหญ่ คนอย่างนี้คือผู้แทน ผมข้ามไปเดี๋ยวผมไปบางบอนผมก็จะไปพบกับ ผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เขาเป็นผู้สมัคร ผมก็จะไปขี่จักรยาน ขณะผมขี่ของผมนะผมไม่ได้นัดแก
อ่า
แต่ผมรู้ว่าแกขี่จักรยานผมก็จะไปช่วยแกล้มช้าง
น้องไอซ์
นะก็นี่มันเป็นหน้าที่ของผม
อืม
หน้าที่ของผมคืออะไรครับผมไม่ใช่นักการเมืองนักการเมืองนั่นก็คือภารกิจของคุณแจ็คคุณวัชระ คุณวัชระต่อสู้เพื่อจะเป็นผู้แทนผมต่อสู้เพื่อ ไม่ให้กัญชาเข้าไปในเยาวชนดังนั้นต่างกันคุณปานเทพพูดถึงข้อดีของกัญชาผมเคยบอกกัญชาเลวที่ไหน ผมยังไม่ได้พูดสักคำ แต่คุณปานเทพจะไปปกป้องเยาวชนไม่ให้เสพกัญชาได้อย่างไรในเมื่อวันนี้กันขายกันทั่วบ้านทั่วเมืองด้วยฝีมือคุณอนุทินเที่ยวนี้คุณถล่มกันละคุณมาพร้อมกันไอ้นั่นไปศาลไอ้นี่ไปปปช.คุณคิดเหรอว่าคุณจะทำสมาธิผมเสียได้
วันนี้ค่ะคุณปานเทพบอกว่า คุณชูวิทย์เนี่ยมี
พรรคการเมืองพรรคไหนสนามไหนเวทีไหนอีกบ้างไหมครับเพราะว่าหลายพรรคก็โอ้โห
คือผมถามแทบจะเป็นพรรคใหญ่ครบทุกพรรคแล้ว
ไปอีกไหมฮะ
พรรคประชาธิปัตย์
ครับ
ที่สวนเบญพรรคชาติไทยพัฒนาคุณท็อปที่สามย่านมิตรทาวน์
ครับ
พรรคเพื่อไทยคุณเศรษฐา พรรคก้าวไกลคุณพิธา
อ่า
ทีนี้ พรรค รวมไทยรักษาชาติ
คนไทยสร้างชาติ
รวมไทยสร้างชาติ พรรคนี้ผม จำไม่ค่อยได้เหตุผลเพราะว่าผมไปถามที่เยาวราชแล้ว
ครับ
เขาเดินหนีผม
เออ
ก็เดินหนีผมก็ไม่จำเป็นต้องไปถามเซาซีตามตื้ออีก
เออ
เรียนให้ทราบอย่างนี้ ที่พรรคเพื่อไทยไปร้อง
ครับ
ไปฟ้อง
อืม
คือมันเป็นผลประโยชน์ของประชาชนผมจำเป็น เหตุการณ์ที่ดินแดงนั้นต้องเข้าใจว่าเขตดินแดงเป็นเขตพื้นที่บ้านผม
ครับ
ผมลงคะแนนที่นั่น การที่ผมไปผมก็ไปดีเพราะว่าผมไปเพียงแต่คนสองคน ถ้าคุณอนุทินได้เชิญผม ได้เข้าไปพูดจาบนเวทีแต่คุณอนุทินเอาลูกน้องมาขับไล่ผมก็มีพยานตำรวจที่สน.ดินแดงก็เป็นพยาน ผมไปเวทีอื่นผมไม่เห็นมีเวทีไหนเขาไล่ผมนี่ครับ พรรคเพื่อไทยพรรคประชาธิปัตย์ พรรคชาติไทยพัฒนาพรรคก้าวไกลผมไม่เห็นมีใครไล่ผมสักคนหนึ่ง ดังนั้นก็คงมีความหมายว่า ทำไมพรรคภูมิใจไทยถึงต้องขับไล่ผม เพราะผมเป็นแค่ประชาชนจริงๆเนี่ย อธิบายให้ผม ว่ากัญชาดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ที่มันเสรีที่ขายกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะ เด็กเยาวชนติดกันยังไง
ครับ
ก็ชี้แจงให้ผม แต่เปล่าหรอกครับ เอาชิโกเอาพวกเด็กในชุมชนมาขับไล่ผม
ครับ
อันนี้ผมก็เลยต้องบอกให้ สังคมให้ สาธารณชนได้ฟังความจริงจากผม ส่วนประเด็นที่ คุณสนธิ คุณปานเทพ ก็มาพร้อมกันพอดี
อืม
ความหมายมันก็คือลุมกันถล่มผม
ครับ
ต้องเข้าใจว่ามองคุณปานเทพก็เข้าใจแล้วว่า แกถนัดเชี่ยวชาญเป็นอาจารย์เรื่องกัญชา ส่วน คุณสนธิ ก็ตั้งแต่ท่านแกออกจากคุกแกก็ไม่เคยไปไหนแต่แกก็ยังอุตส่าห์ไปในงานนี้พร้อมกันก็คือพูดง่ายๆว่าวางแผนลุมถล่มผมแต่ผมไม่ว่าหรอกครับ ไม่ว่าเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะผมของแท้ครับ คุณสนธิกับคุณปานเทพไม่รู้ว่าเคยไป สวนผมหรือเปล่า ที่สุขุมวิทคงไม่เคยไป เพราะคงมุ่งยุ่งเกี่ยวกับกัญชา ผมจะเรียนให้ทราบอย่างนี้ ที่ดินผมเนี่ยไม่ได้ขโมยใครมานะครับ ผมซื้อมา ดังนั้นถ้าฝรั่งเขาเรียกว่า วิวคือความเจตนารมณ์ เจตนารมณ์มันก็ต้องเป็นของผม ผมเปิด ที่ดินแปลงนี้ปลูกต้นไม้อย่างดี และผมก็ให้ประชาชนชุมชนมาใช้ ชุมชนสุขุมวิทจะปกป้องผมครับ เพราะอะไรครับเพราะผมทำให้ด้วยเจตนารมณ์ที่ดี ผมเปิดเป็นสวนดีกว่าที่จะปิดแล้วเอาสังกะสีกั้นไม่ให้เข้าไม่ให้ใกล้ไม่ให้ เข้ามาผมทำอย่างดีผมเปิดปิดเป็นเวลา ผมมีเสียภาษีผมมีค่าบำรุงผมดูแลผมหมด คุณสนธิคุณปานเทพหรือพรรคภูมิใจไทยที่ออกมาถล่มผมพร้อมกัน ผมไม่โกรธหรอกครับเพียงแต่ว่าผมให้สังคมได้พิจารณาว่า ใครดีใครถูกต้องใครผิด นี่คือสิ่งที่สังคมควรจะพิจารณา
เรื่องที่ดินเหมือนว่าคุณชูวิทย์ก็พูดหลายรอบแล้วทำไมยัง
โจทย์มหาศาลมาเกี่ยวข้อง ผมต่อต้านก็ชัดเจนอยู่ว่าผมต่อต้านให้กับเยาวชนให้กับสังคมทุกพรรคการเมือง ไม่มีพรรคไหนเห็นด้วยแม้ว่าพรรคภูมิใจไทยจะเที่ยวพูดบอกว่าวาระหนึ่งโหวตด้วยกันเห็นกันหมดเห็นด้วยกันหมดแต่ก็ไม่มีใครเอา และคุณอนุทินบอกว่าพรรคอื่นเล่นการเมืองผมจริงๆเนี่ยผมต้องบอกคุณอนุทินเล่นการเมืองเพราะเมื่อเห็นพรรคคนอื่นไม่เอาไม่ผ่านในสภาแต่คุณอนุทินยังออกเป็นประกาศกระทรวงด้วยอำนาจของตัวเองออกมาปปส.คุณวิชัยแกก็ห้ามแล้ว ว่าขอเวลาแต่คุณอนุทินไม่ฟังอะไรเลย จะออกอย่างเดียวเมื่อออกมาประกาศออกมาก็เท่ากับว่าวันนี้เป็นกัญชาสูญญากาศ สูญญากาศยังไงครับก็ขายกันแบบอิสระขายกันเท่าไหร่ก็ได้ขายกันทั่วไปขายกันโดยมีการตรวจซึ่งผมพูดจน คุณฟังก็เบื่อนะครับแต่ผมก็จำเป็นต้องรณรงค์ต่อไป
คุณชูวิทย์คะ
เนี่ยขี่จักรยาน แล้วก็เคยมาที่หมู่บ้านเศรษฐกิจเนี่ยหลายครั้ง
ครับ
วันก่อน ผมเจอพลพรรคประชาธิปัตย์เขาตั้งเวทีปราศัยที่สวนเบญ
ครับ
ผมก็ขึ้นไปถามเขา ผมถามพรรคประชาธิปัตย์ เขาก็บอกว่าเขาไม่เห็นด้วยกับนโยบายกัญชาเสรี
ครับ
ทีนี้มันมีบางพรรค กำลังมามีบางพรรค ที่เป็นคนออกนโยบายแท้ๆและลูกพรรคเองก็ไม่เอาหมายความว่าลูกพรรคตัวเองไปหาเสียงก็ไม่เอากัญชาเสรีแต่หัวหน้าพรรคเขาบอกว่าเอา ยังยืนยันอยู่ว่าจะใช้กัญชาเสรีผมอยากจะถามคุณวัชระอย่างนี้
ครับ
วัชระมีความเห็นยังไงครับกับเรื่องกัญชาเสรี คือไม่ใช่กัญชาทางการแพทย์นะ
ครับ
ที่มีขายกันทั่วไปนะผมอยากจะถามแค่ ความเห็นคุณ
ครับ ผมเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์พุทธทาสภิกขุครับ และเคยได้รางวัลสามเณรดีเด่น ผมจึงไม่เห็นด้วยกับนโยบายกัญชาเสรีครับ และผมก็ทำตามมติพรรคประชาธิปัตย์ครับ มติพรรคประชาธิปัตย์ไม่สนับสนุนกัญชาเสรีครับ
โอ้โห ผมฟังอย่างนี้ผมก็สบายใจอย่างนี้ผมช่วยคุณได้
ครับ ครับครับ
นะผมช่วยคุณ
ขอบพระคุณครับ ครับ
นะเพราะว่าคุณวัชระเนี่ยมีจุดยืนตรงกับผม
ครับ
เป็นกัญชาอย่างที่เสรีทุกวันนี้ ก็จะมีปัญหากับชุมชนกับครอบครัวกับสังคมผมคิดว่าคุณวัชระจะเป็นผู้แทน
ครับ
ให้กับสังคมให้กับชุมชนผมก็คิดว่า มันไม่มีทางที่คุณวัชระจะไปสนับสนุน ผมเดี๋ยวผมพอดีผ่านมาเดี๋ยวผมมาช่วยคุณวัชระก่อน และผมก็จะไปเลยไปทางบางบอนนะครับ แต่ตรงนี้เป็นพื้นที่สำคัญและผมคิดว่า ชุมชน สังคมครอบครัวเยอะแยะไปหมดในพื้นที่หมู่บ้านเศรษฐกิจ คุณวัชระนี่คุณวัชระ
ครับ
ได้เบอร์อะไรเนี่ยเบอร์6
ครับ
โอเค
ครับ
ผม
ผมมาพร้อมกับท่านสุพินคล้ายนก
โอ้ครับ
อดีตสก3สมัยเขตบางแค
โอเค
ซึ่งเป็นขวัญใจพี่น้องชาวบางแคพรรคประชาธิปัตย์นะครับและมาพร้อมกับพี่แอนภรรยาของจ่ามีสิทธิพรขำอาจอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ครับ
โอเค ยินดีครับ ยินดีครับยินดีครับผมก็ยินดีมาสนับสนุนคุณนะครับ
ครับ ครับผมครับขอบพระคุณครับ
ในเขตบางแคคือคุณวัชระคุณเป็นผู้แทนผมก็พบกับคุณในสภาในการ ที่ผมเป็นสสด้วยกันในครั้งที่แล้ว ผมก็หวังว่าคุณจะได้เข้าไปในสภาในวันที่14ในการตัดสินของพี่น้องชาวบางแค อย่างไรก็ดีถ้าคุณเข้าไปผมก็อยากจะนำความให้คุณเนี่ย ได้ไปต่อสู้ ว่าให้กัญชาเนี่ยเป็นทางการแพทย์เท่านั้น
ครับ
ผมไม่ได้บอกว่ากัญชาไม่ดีนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยมันเกินแล้วมันเกินไปแล้ว และถ้ามันเกินแบบนี้ต่อไปสังคมก็จะตกเป็นทาสของยาเสพติด เดี๋ยวผมจะไปช่วยคุณวัชระตรงไหนดีเขาบอกมีตลาดใหญ่ๆอยู่ตรงนี้
ครับผมก็อยากเชิญ พี่ไปพบปะพี่น้องประชาชน
ได้เลย
ร่วมกับผมและท่านอาจารย์สมบูรณ์ทองบุราณ
ได้
อดีตสสสวยโสธรวันนี้ก็มาด้วยครับเนี่ยยืนอยู่ตรงนั้นครับ
โอเคสวัสดีครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับ ยินดียินดีเดี๋ยวแล้วบอกว่าผมเป็นขโมย ขอโทษทีนะ ผมว่านั่นมันเขากระโดงหรือเปล่า
อืม
มันไม่ใช่ที่สุขุมวิทมึง
ครับ
ใจกลางสุขุมวิทผมจะไปขโมยของใครคุกตารางผมก็ติดมา ทีนี้ ถ้าสังคมแบ่งแยกได้ว่าวันนี้เนี่ยผมขี่จักรยานต่อต้านรณรงค์ผมทำไปทำไมครับ ผมมาหาคุณวัชระ ผมมาหาคุณวัชระทำไมล่ะครับ คุณวัชระไม่ได้ให้สตุ้งสตางค์ผมหรือว่าไม่ได้เลี้ยงข้าวผมกาแฟมื้อก็ไม่ได้เลี้ยงผม แต่ผม มีความจริงใจผมเห็นคุณวัชระ เป็นคนจนผู้ยิ่งใหญ่ คนอย่างนี้คือผู้แทน ผมข้ามไปเดี๋ยวผมไปบางบอนผมก็จะไปพบกับ ผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ก็เป็นผู้สมัคร ผมก็จะไปขี่จักรยาน ขณะผมขี่ของผมนะผมไม่ได้นัดแก
เออ
แต่ผมรู้ว่าแกขี่จักรยานผมก็จะไปช่วยแกล้มช้าง
น้องไอซ์
นะก็นี่มันเป็นหน้าที่ของผม หน้าที่ของผมคืออะไรครับผมไม่ใช่นักการเมืองนักการเมืองนั่นก็คือภารกิจของคุณแจ็คคุณวัชระ คุณวัชระต่อสู้เพื่อจะเป็นผู้แทนผมต่อสู้เพื่อ ไม่ให้กัญชาเข้าไปในเยาวชนดังนั้นต่างกันคุณปานเทพพูดถึงข้อดีของกัญชาผมเคยบอกกัญชาเลวที่ไหน ผมยังไม่ได้พูดสักคำ แต่คุณปานเทพจะไปปกป้องเยาวชนไม่ให้เสพกัญชาได้อย่างไรในเมื่อวันนี้กันขายกันทั่วบ้านทั่วเมืองด้วยฝีมือคุณอนุทินเที่ยวนี้คุณหล่มถล่มกันละคุณมาพร้อมกันไอ้นั่นไปศาลไอ้นี่ไปปปช.คุณคิดเหรือว่าคุณจะทำสมาธิผมเสียได้
วันนี้ค่ะ